เขาได้ข่าวมา
ได้ข่าวอีกแล้ว
ว่าคุณน่ะ ได้ปลามาตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่ ผิดแล้ว
ผิดแล้วเหรอ
เขาไปย้อมผมมา เห็นไหมเนี่ยผมดำ โธ่คุณผิดข่าวแล้ว
ผิดข่าวเหรอ
จริงก่อนอื่นสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hwanjeab Channel ครับทุกคนวันนี้เราเห็นยอดมะขามเห็นไหม
อ่ะฮะ
ยอดมะขามอ่อนๆเนี่ย
อ่ะฮะ แล้วก็มีมะขามก็มีนะ
อื้อหือ มันเป็นอะไรที่แบบ น่ารับประทานมากเลยฮะ
น่ารับประทานมากเลยเหรอ
ใช่ ยอดมะขามอ่อนเนี่ยวันนี้นะ เราจะมาทำเมนู ปลาช่อนต้มใบมะขามอ่อนกัน อืมเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ชาเป็นตกปลาได้ปลาช่อนที่สุพรรณมาตัวอย่างงี้ โอ้โหสุดยอด
แหมต้องทำนิ้วแบบเท่ด้วยนะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ตัวงี้นะตัวงี้
<chuckles> ตัวเท่ากะลิกนึง
<laughs> นั่นแหละเราก็เลยจะมีเมนูปลาช่อนกัน
อ่ะฮะ
ก่อนอื่นต้องระวังครับ เพราะว่าอะไรไหม
เพราะว่า
ได้ข่าวมาบ้านเรามีโฮโฮ
เหรอ
อืมมี
อ๋อ มันฟู่ๆเลยใช่ไหม
มีงูเห่าฮะนี่พ่อเตรียมฉมวก
อ่ะฮะ จะบวกมา
ฉมวกไว้เรียบร้อยแล้ว คือถ้าเจอตัวทีเนี้ย อย่างนี้เลยตัวไม่ใหญ่ไอตัวไม่เล็กนะเขาว่าเล็กกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ไหม ตัวเท่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องระวัง
เพราะว่าช่วงนี้
บ้านมันรก
ช่วงนี้น้ำมันมาด้วย
ใช่ใช่มันน่าจะหนีน้ำมาจากบ้านอื่นแล้วก็มาอาศัยบ้านเราอยู่
อ่าฮะ แต่ก่อนอื่นเรามาเก็บยอดมะขามกันเถอะ
ใช่ครับยอดมะขามที่เราเลือกเราก็จะเอาอ่อนๆเลยนี่สีที่มันอ่อนๆเดี๋ยวเราเอาหมดเลยคนอื่นจะเก็บแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ใช่ไหมเราเอานี่เลยเพราะว่าเราจะกินก้านมันด้วย เนี่ยเอางี้เลยไหม
เลย
อ่าเนี่ยอ่อนๆอย่างนี้เลย เก็บ ดูนี่ว่าจะได้เยอะไหม ได้ข่าวมาว่า บ้านนู้นจะมีต้มมะขามอ่อนหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เสียใจ
เราเก็บก่อน
ใช่กูไม่ทันเราหรอก จ้ามาจ้า มาจ้ากลับมาทำ YouTube แล้วจ้า
มือมือไม่ใช่ของทำยูทูบแล้วเร็วเร็วเร็ว
มาจ้า ไง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โต อะไร เดี๋ยวนี่ไม่มีงานละมงหมด
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มา
ดูการแล้ว
วัตถุดิบได้พร้อมหมดแล้วจ้านี่มะขามที่เราไปเก็บมาใบมะขามอ่อน แล้วก็ปลาคอใหญ่ นี่ตัวนี้ ที่ไปตกมา มาเครื่องปรุง ผงปรุงรสน้ำปลา จ้าปลาหวานจ้าต้มยำปลาหวานดีกว่ามั้ง
เออพี่ประวัติทอดดีกว่าว่ะ
เฮ้ยลุงแกเงียบเลยวะ เยี่ยของแรง
ของแรก
ลุงได้ยินเนาะ
เออ
เบาเลย มาขอโทษนะครับลุงวันนี้ผมเสียงดังไปหน่อย ไม่ได้ถ่ายนานไงครึ่งคืน นี่เริ่มครับผงปรุงรส น้ำปลาผงนัวพริกกระเทียมอันนี้เดี๋ยวเอาเราเอาไว้ตำเป็นน้ำจิ้มด้วยเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อต้มยำเรามันไม่แซ่บพอแล้วก็ เครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไปเริ่มทำกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะหั่นข่าตะไคร้ เอาลงไปผัดให้มันหอมๆก่อนแล้วเราถึงจะใส่น้ำต้มส่วนใบมะกรูดเราใส่ทีหลังตอนที่ ปลาสุก มันถึงจะได้กลิ่นไม่งั้นมันจะ ไปกับน้ำมันจะเขียวด้วย ไป หั่น เฮ้ย เฮ้ย เราขาดอันนี้นะ
อะไรครับ
ส้มมะขาม
อ๋อ
เดี๋ยวเราต้องไปหาส้มมะขามก่อน โอเค แต่ปลาเราจะต้มทั้งตัวนะ เพราะว่า
เอาตั้งหน่อย
มันจะได้แบบ
อรรถรสในการกิน
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้นอะไม่รู้ ไม่รู้ ค่ะใส่เยอะไหมครับ
ก็เพิ่มความหอมก็เยอะนิดนึง
โอเค เอ้ย ค่ะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าปลาเราตัวใหญ่ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อืม อืม
อ่ะ
ไม่ยากครับติดตามแล้วก็ใส่ไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะผัดให้หอมเลย ผัดให้เครื่องข่าตะไคร้สุกหน่อย
มีสูตรไหมครับ
สูตรเหรอครับ ก็ทำตามใจ ทำอยากทำทำอะไรพอสบายใจก็ทำไป
อ๋อ
<laughs>
แค่นี้
ใช่เนี่ยคือสูตร
อ่ะฮะ
การทำอาหารอร่อยนะ มันไม่ต้องอะไรมาก
ยังไงครับ
แค่เราสบายใจอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะ
ทำไมครับ ใช่ไหมมันก็อร่อยแต่ถ้าอารมณ์ตึง
อืม ทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมีย
ตึงเครียด
มึงแดกเลยเค็มเค็ม ไม่เค็มก็เผ็ดไม่เผ็ดก็รสชาติไม่ได้เรื่อง
เผ็ดเผ็ด จืดไปเลย ใช่ไหม
คืออารมณ์ไม่ดีไง
อ่ะฮะ
อืมแต่ถ้าอารมณ์ดีอะ
ปรุงเท่าไหร่ก็เหมือนแบบมันไม่เข้าที่สักทีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ปรุงด้วยเผลอๆคั่วเครื่องให้ให้มีกลิ่นหอมไม่ต้องถึงกับไหม้นะ
อ่ะฮะ ให้ตัว พวกความชื้นในในตะไคร้ใบไอตะไคร้กับข่ามันออกมานิดนึง
ใช่ครับ อือหือ อืม
อืมกลิ่นใช้ได้เลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
<laughs>
ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำไปเลยจ้ะคั่วหอมๆแล้ว
โอ้
อืม ไงทีนี้เราก็
ปิดฝาต้มให้เดือด
แมนปิดขวาต้มให้เดือด
เรียบร้อย
เวลาน้ำเดือดแล้วแต่เราลืมไปว่ามันต้องใช้ส้มมะขามด้วยเอาน้ำต้มนี่แหละค่ะละลายส้มมะขามไปก่อนเด้อ
อืม
เพราะว่าเราจะไม่ใส่เนื้อส้มมะขามลงไปในในต้มยำนะ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปแล้วอ่ะปัญหาคือเวลามันเย็นแล้วอ่ะมันจะเปรี้ยว เราก็เลยจะเอาแค่เฉพาะน้ำเราจะไม่เอาเนื้อ
แต่เรามีส้มมะขามอะครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ส้มมะขามขอโทษขอโทษพูดผิดแต่เราเราใบใบมะขามอะเราใส่ไปด้วยใช่ไหมครับ
ใส่สิครับไม่งั้นจะเป็นต้มยำใบมะขามได้ยังไง
อ๋อแต่อันนี้คือ
แต่ทีนี้มันก็ต้องเอาความเปรี้ยวจากจากส้มมะขามด้วย
อ๋อ
อ่ามันจะได้ความหอมด้วย
อื ม
ถ้าไม่งั้นมันก็มีแต่ความใบมะขามมาสิ
บางทีใบมะขามเราอาจจะไม่เปรี้ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าใบมะขามเราอาบน้ำทุกวัน
ฮะ
ใบมะขามเราก็เลยไม่เปรี้ยว
อ๋อ
ใช่ปะไอ้
ใช่เปล่า
ใช่ปะทำไมใบมะขามอาบน้ำทุกวันมันก็เลยไม่เปรี้ยว
ใช่ใช่ถ้ามันไม่อาบมันจะเปรี้ยว
อืม มันเลยไม่เปรี้ยว
อืม เราเอาน้ำร้อนที่เราต้มเนี่ยมาละลายส้มมะขามก็จะละลายง่ายขึ้นเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราใช้น้ำเย็นมันจะทำให้ละลายส้มมะขามยากเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะได้เนื้อน้ำมะขามเปียกแหละ
ต้องใช้ ถ้าเป็นน้ำเย็นต้องใช้มือขยำ
ใช่พอเป็น
หรือไม่ก็แช่
พอเป็นน้ำร้อนที่เราต้มข่าตะไคร้อ่ะมันก็จะได้ความหอมไปในตัวด้วยดูดิโอ้โหอ่ะน้ำเดือดแล้วเราก็เอาปลาใส่เลยครับไม่ต้องพิรี่พิไลอ่าปลานี่ล้างมาอย่างดีด้วยผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน
อ่ะฮะ เฮ้ย
เห็นไหมเราพูดไม่ขาดคำ
ขาวโจ๊ะเลย
ไม่ท่วมเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เติมน้ำนะครับโอ้โอ้ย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 โอ้หลักคุณดีมาก นี่ อันนี้ก็กดให้มันจมอุ้ยแต่มันตึงมากเลยเนาะ
ปลามันสด
ปิดฝา
ฝาครับ
พักไว้ประมาณ
ก็ต้มให้มันสุกนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันทีหลังเราก็ระหว่างนี้ก็บีบต้มมะขามรอไป
อ๋อ อ่ะฮะ มาครับ
ระหว่างรอปลาสุกใช่ไหมครับเราก็มาทำน้ำจิ้มเสริมเพื่อความแซ่บกันน้ำจิ้มเราก็จะออกแนวซีฟู้ดแหละมีพริกมีกระเทียมนี่ครับพริกก็ใส่ไปเลยแล้วแต่ชอบอ่านี่นี่นี่นะครับแล้วก็กระเทียมไม่แกะเปลือกเพิ่มความหอมนี่นี่ครับแล้วก็เกลือนิดนึง
คุณ มันเดือดแบบโอ้
โอ้เดี๋ยวปลาเละเบาแก๊สเลยเบาแก๊สเลยอันนี้ก็เบาให้มันอย่างนี้พออ่า
มันเดือดมากเลยอ่ะ
ปลาเป็นตัว
โอ้แต่เนื้อมันฟูมาก
ใช่ปลาสุกแล้วด้วยนะ
ใช่
เราระหว่างทำน้ำจิ้มตอนนี้หยุดน้ำจิ้มไปก่อนเลย
อยู่น้ำจิ้ม
ปรุงก่อนดีป่ะ
อ่ะฮะ
อ่า
มา
พอปลาสุกแล้วใช่ไหมครับเราก็
ได้ครับ
ผงปรุงรสใส่เข้าไปเลยอ่าแล้วก็น้ำส้มมะขามที่เราคั้นไว้นี่เดี๋ยวดูนะเวลาใส่ส้มมะขามเข้าไปนะ
ครับ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นจำลองนะครับจำลองการเดินเที่ยวนะครับ
นี่เป็นไงครับ
สมมติว่าเราไปวอล์กต่าง
สีก็จะขุ่นเลย
สีมันก็จะออกมาเพราะว่าน้ำส้มมะขามเราจะออกแนวขุ่นๆอ่าเป็นไงครับ
จังหวัด
ชิมรส
เดี๋ยวต้องชิมนี่อ่าถ้าเราไม่พอเราก็ตักล้างเพราะว่าเปรี้ยวจัดเนี่ย
เพราะว่ามันอาจจะต้องใส่โซ่ใส่ใบมะขามแค่นิดเดียวก็พอ
ใช่ครับอ่าหืมเป็นไงกิน
เปรี้ยวมาเลย
ใช่ไหม
ใช่
ใส่เกลือเพิ่มไปหน่อยครับอืมทีนี้ก็ไฟมันจะอุ่นๆอยู่ เป็นไงสี โอ้โห เราบอกอะไรให้ไหม
ว่า
ไม่เปรี้ยว เปรี้ยวนิดนึง
น้ำคุณเยอะมากเลย
อืมเปรี้ยวนิดนึงขั้นตอนต่อไปครับ
อ่ะฮะ ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดครับที่เรา เตรียมไว้ อ่า หยำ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 อ่า
ใช่
ใบมะขามครับ ใบมะขาม
หอมจัง
อืม
รอชิมได้เลยครับ
เน้นกินแต่ใบมะขามครับปิดไฟปิดฝาไว้อีกแป๊บให้ทุกอย่างสุก
ลำดับต่อมาอันนี้คือตามน้ำจิ้มได้แล้ว
ใช่จ้ะเมื่อกี้เสียเวลาการไปดูปลาเพราะว่ามันสุกพอดี
อ่ะฮะ
อ่าน้ำจิ้มก็พริกกระเทียมเกลือครับใส่ลงไปนิดนึง โขลกจ้ะโขลก
โอ้ย้ายที่โขลก
เพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะพัง
มีผ้าโขลกด้วย
ง่ายๆเอาครกใส่ไป
อ่ะเอาครกใส่อะไรนะ
<laughs> นี่พริกกระเทียมเกลือ โอเค เสร็จแล้ว
ปรุงรส
ผงปรุงรสหน่อย หรือว่าผงชูรสนั่นเอง
อ่ะฮะ
ใส่หลายแซ่บหลายเห็นคนท้ายซอยบอกมา
อ่ะฮะ
<laughs> ตอนนี้คนท้ายซอยคุยไม่เรื่องแล้วนะ
เออแล้ว
<laughs> น้ำปลา น้ำปลา คือมันจะต้องออกมาเป็นแนวซีฟู้ดเลยนะทุกคนนะ
อ่ะฮะ
เพื่อที่จะเอาไปจิ้มแบบเนื้อปลา
น้ำจิ้มพริกเกลือชัด
อ่า ออกแนวออกจะเหมือนคล้ายๆพริกเกลือ มะนาวครับมะนาว ก้า ข้างหลัง จึบ
อื้อหือ
โอ้มะนาวนี่ดีว่ะ
ทำไมครับ
น้ำ
น้ำเยอะ
เปลือกบางน้ำเยอะ
น้ำเยอะ
นี่จ้ะ มือแสบ
ไปทำอะไรมา
ปลากัด ปลาช่อนกัด ไม่ใช่พูดเล่นนะ เรื่องจริงนะ ปลาช่อนฟันมันคมนะระวังนะทุกคนเวลาใครไปหา ฟันยังเด็กอยู่นะปลาช่อน อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
อืม ไม่ได้กิน
เว้ย เนี่ย
ในกระทะก็เดือดหอมหอม
อื้อหือไหนมาในกระทะนี้
ข้างหลังก็ติดเตา
ในกระทะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปิดปิดปิด
อ่าเบาหน่อยเบา
ตีเบิง
โทษนะจ๊ะชิม อื้อหือ
เออนี่คือ
เปรี้ยว อื้อหือไม่ค่อยเค็ม
ต้องใส่น้ำตาลไหม
ใส่ เนี่ยเค็มแล้วแล้วก็เดี๋ยวน้ำตาลมาใส่หน่อยอร่อยเลย
อ่ะฮะ
โอเค
เรียบร้อย
จ้ะเสร็จไปหนึ่งอย่าง ปลาเราปลาเรา
ปลาเธอปลาเธอ
ดู เป็นไงใบมะขามเขียวอึมลืมอำลำกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง อ่ะ ชิม
หอมอะไรอะหอมเหมือนเตาถ่าน
กระถางข้างหลังจ้า เป็นไง
ปลาตลาดนี่มันใหญ่ดีจริงๆเลยเว้ย
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวคุณคุณลองชิมไหม
ปลาตลาดนี่มันใหญ่ดีจริง
หอมว่ะ วิคุณ
อืม
คุณก็พูดไป
ไอ้หนู
ๆนะ
เออหอมอะหอมนี่แหละ
โลละเก้าสิบนะ
โอ้ยแพงอะเนี่ย
คุณลองชิมปลาตลาด
เดี๋ยวนะอืม
มะขามเหรอ
ต้มมะขาม
อ่า เป็นไง
เอากลับมาจากลำวงแล้วเหรอ
เฮ้ยกลับมาแล้วจ้ะ
นี่ มีแต่คนแซว
ช่วงนี้ ไม่มีงานไม่มีงานลำจ้ะช่วงนี้
ไม่มีงานลำเหรอ
เดี๋ยวบีบมะนาว
รับ รับไอ้นี่ไหมอ่าสาวลำวงอะ
เป็นไง
ไม่ไม่เค็มเลย
อืม นี่ไงเดี๋ยวจะดัน
ไม่เค็มนี่ไง
อืม
เค็มนี่ไง
อืม
บีบเข้าไป น่าจะพอ
ใส่เต็มนี่เลย น้ำตั้งเยอะตั้งแยะ
ปลาสุพรรณเลยเนี่ย
อีก
พอแล้ว
นี่ใส่เชื่อผมดิ
อุ้ยเดี๋ยวเค็มนะ
เชื่อผมดิ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำ อ่ะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังเขา
มีเรื่องแล้ววะ
ทำอะไรกัน
แม่งหนกขู่วิผายเรียกกองแล้วนะเหี้ย
นี่
ขับรถทับแม่งเลย
คุณก็ใจเย็นดิ
พูดนี่ใจร้ายทุกทุกคลิปเลยอ่ะ
อ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราซอยหอม ซอยหอมซอยหอมซอยหอมซอยต้นหอม
อืมเป็นไง
แหละเจ้า
เดี๋ยวเลย
เปรี้ยวอย่าง
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวอยู่แล้วเปรี้ยวส้มมะขาม
เพราะว่าดันดันมะขามเปียกไปแล้วเอ้ย
เป็นไง
อืมเปรี้ยว
รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวเปรี้ยวเค็ม
เจ้าเค็มตักป้า
พออยู่ไหมเนี่ย
พอครับตัวงองอ เอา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 ไปลองใกล้ๆไหมครับเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะแบบ
แก้มระเบิดเลยปลา
ใช่
มองไม่ออกเลยอันไหนปลาช่อนอันไหน
อันไหนใบมะขามมาเหรอ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่า อ๋อ
อุ้ยงงงงงหักหักหัก
หักก็ต้องหักละอ่า
นี่ อย่างสวย
จ้า มีพุงจ้ะพุงนี่พุงจ้ะ
พุงพุงพุง
พุงจ้ะ มันจะอะไรดูรกๆเนี่ย รกใบมะขามอ่ะ
เฮ้ยใส่ใบใส่มะขามใบมะขามก็มันก็จะรกๆแบบนี้แหละ
อืม ต้ม
อุ้ยน้ำลายไหลเลยอ่ะคุณ
ต้มใบมะขามอ่อน นี่ครับเราก็ตักน้ำขึ้นมา โอ้โหทุกคน
ทำไมครับร้อน
ร้อน นี่จ้ะโรยด้วยผักจ้ะ เพิ่มความหอมจ้ะ อ่า เป็นผู้ชายที่พอทำกับข้าวนิดๆหน่อยนะ
เธอเธอหยาบไปไหมอะพริกเธออะ
อ่าฮะ
เอ้านี่แหละค่ะทำยังไงมันก็ตักละเอียดเข้าปากก็เผ็ดสิคะ
อีเจ๊หยาบไปไหมไอ้เจ๊
<laughs> ไม่ ไม่หยาบค่ะไม่หยาบ
เหรอ
กับแก้ม
โอ้นึกถึงกลิ่นเบียร์มาเลยนะนี่
<laughs> ครูครูเห็นไหมขนาดน้าออนยังคิดเลยว่า
โอ้น่าอร่อย
เอ
นึกถึงกินเบียร์เลยอ่ะ
อ
โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยว
แค่นี้เราก็รับประทานได้แล้วค่ะ
อ่าฮะ พร้อมเสิร์ฟ
อร่อยอ่ะ พ่อเข้าไปเลย
โอ้ยอร่อยถึงขั้นดูดนิ้วเลยเหรอ
<laughs> ดูดต้มมะขาม อ่ามาเสร็จแล้วจ้ะนี่โอ้โห
เป็นไง
ต้มยำปลาคอใบมะขามอ่อน
เด็ดเด็ดหอมหอม
หอมเลยอ่ะแบบ ขอชิมหน่อยนะ
ได้ครับ
ไม่ไหวจริง ทำเอง อดใจไม่ไหวเอง เพราะว่า
เป็นไง
โอ้ยคุณ
เด็ด
ชิมเอง แล้วอยากจะบอกว่า ทำแบบนี้ให้กินอีก
อ่ะฮะ
ต้องกินใบมะขามด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นชิมกันก่อนดีกว่า
อืมอืมอย่าเพิ่งคนอื่นอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ
อืมคนอื่นไว้ก่อนเลย
อ๋อแต่ขออิ่มก่อน
ขอชิมก่อน
อ่ะฮะอ่ะ
อือหือ
เป็นไง
อีพีนี้นะ
อ่ะฮะ ไม่ต้องให้ใครเลย
อืม
กินกันเอง
อือ หือ กินเลยดีกว่า <laughs> ไปซื้อเบียร์ก่อน
เฮ้ย แบ่งแบ่งให้เพื่อนบ้างเถอะ
คุณชิมคุณชิมมา
ไปเดี๋ยวไปให้คนอื่นชิมก่อน
มา อืมคุณชิมเลย
จริงอร่อย
เอาไฟเลี้ยวเลยอะ
ไปแล้ว
<laughs> ชิมไฟเลี้ยวเลยอะ
ใช่
อืม
ของดีมันอยู่ตรงนี้
มัน
<laughs> อ้าว
อ๋อ
กล้าเราต้องกินของดีก่อนดิ
น้ำจิ้มกินน้ำจิ้มเลยถ้าเกิด
เดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวลองนะ แล้วก็ลองแบบ
อืม
นี่แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาซดน้ำซุป
อืม
อืม น้ำจิ้มนะ เมื่อกี้ลืมน้ำตาลใช่ไหม
อืม
รู้แต่ก็แบบโอเคอยู่นะได้อยู่ได้อยู่
คำว่าโอเคอยู่นะไม่ได้นะแสดงว่าไม่ได้นะ
แล้วก็แบบ ซดน้ำด้วย อืม ไปค่ะ
อะไรพูดให้มันดังๆนี่
อร่อย
เออ
ไปเดี๋ยวไปให้คนอื่นชิมกัน
ไปไปให้เล่นชิมกัน ยังเปิดกอก็ไม่เซ็นอีกเหรอ มาแอบดูหลังบ้านเขาดีกว่าพวกเรา เฮ้ยท่านตามเลยแล้วเอาเลย อะไรอ่ะ
ตีงูอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็จะตีงูตีงู
งูครับงูเห่า
ทำอะไรกินนะวันนี้เมนูทำอะไรครับ
งูครับออกนอก
ไม่ไม่ใช่
ต้องโคนต้องงัว
โอ้ย วางเลยวางเลย
อะไรอะ
วางเลย มาชิมก่อน
นี่ยัง
คุณอันนั้นไม่ให้ดิ
อะไรครับ
ไม่ได้เสียเวลาหั่นเห็นแล้วช้าแล้วเกินกองเอาหอมเมื่อกี้
ปลาดูเนื้อดีว่ะ
มามาดิโอ
ปลาดูเนื้อแน่นดีนะ
โหนี่
โอ้โหที่ไข่แดกเป็นซะด้วยเยี่ยแดกเอาพุงไปก่อนเอ้ยแก้มไปก่อนเลย
เนี่ย
หนูดิ
เมียผมเมียผม
เนื้อแน่นดี
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
ครับ
โอมาซิมหน่อย
เอาอะไรอ่ะ นี่ปลาอะไรดุกเหรอ
เอาแก้ม เอาช้อน
ปลาดุก
<laughs>
เฮ้ย
ดูกันปลาดุกว่ะ
อ่ะเป่าก่อนนะ
ร้อนใช่ไหม
น่าจะไม่ร้อนหรอกควันขึ้นโกโก้เงี้ย
น้ำจิ้มมันเหรอ
อันนี้ทำเหมือนเป็นน้ำจิ้มด้วย
ก็คือมีทั้งจิ้มทำน้ำแกงไปคำเดียวเลยเหรอ
ถูก เอาให้มา
อืม
เป็นไงครับ
อืม
หือ
เกล็ดปลาแต่อร่อย
อ๋อ
น้ำจิ้มโคตรแซ่บเลย
ใช่ไหม
อืม
ใบมะขามไง
อืม
เออนี่คือ
อืม
ปลาเน่า
สม
ปลายังเนื้อเหนียวเหนียวเลยนะ
ปลาสดครับ
สดมากใช่ไหมเพิ่งจับมาเลย
ใช่ ผมไม่ได้ผ่อนเลย
อืม
ผมจ่ายไปเงินสดๆนี่แหละ
อืม
ปลาแม่งเหนียวเลยนะ
เออนี่คือ
อืมก้าง
เฮ้ย
อย่าให้เขาชิมเลยดีกว่าเยอะ
ขอเปลี่ยนจากชิมเป็นเอาน้ำแกงสาดได้ไหม
แต่ถ้าน้ำแกงกับปลาเงี้ยจะรสชาติกลมกล่อมนะเปรี้ยวๆหน่อยๆ
อ่ะฮะแต่พอกินกับน้ำจิ้มแล้วเป็นไง
โอ้แต่พอจิ้มมานูนอ่ะโคตรโคตรแซ่บอ่ะ
จัดเลยเหรอ
รสแซ่บไปเลย
แซ่บโคตรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
เดี๋ยวลองสดน้ำ
แซ่บเหมือน
น้ำมันจะต้มๆหน่อย
แซ่บเหมือน
อ้า
<laughs> พี่ไม่กินปลาช่อนปลาดุกอะไรไม่ใช่เหรอ
โอ้
ไม่กินปลาดุกแต่กินปลาช่อน
ไม่กินปลาดุกแต่กินปลาช่อน
อ๋อ
เฮ้ยเนื้อปลาช่อนดีอ่ะ
ดีไหม
ดีดิ
แม่งแม่งเหนียวเลยนะ
ดีดีแน่น
อ่าฮะเนื้อมันจะแบบฟูฟู
ปกติไม่เคยกินเหนียวอย่างนี้นะ
เฮ้ย ให้ชิมเฉย
อร่อยเลย <laughs> เพลงอร่อยเลย
เฮ้ย
เมนู
ไหน
อย่าของของของตัวเองนะ
เมนูยังไม่เสร็จเลยพี่
พี่ยังจะถ่ายอยู่ไหมเท่า
พี่
เฮ้ย
สำราญเนี่ยฮะ
อร่อยอร่อยกว่าเราทำกินเองเยอะเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูลองนะ
ไว้
ฮะ
ไว้ชิมเฉย
พูดพูดอะไรนะคนละสูตรหรืออะไร
ชอบคนอื่น
คนละสูตรใช่ไหม
พอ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 
เนื้อแม่งเหนียวมากเลยนะ
โอ้ ให้ชิมเฉยๆกดได้อิ่มเลยอะไร
เอาใส่ถุงนะ
ทำตาเราห้อย
อะไร
เอาไว้กับแก้มเย็นนี้เอาบอก
ของมันก็นุ่มแล้วล่ะ
เนื้อโคตรเหนียวเลยปลาแต่มันดีนะมันไม่เคยกินเหนียวเงี้ยปลา
อันนี้ปลามันสดไงจิ้มจิ้มหน่อย
อืมเฮ้ยอย่าไปน้ำน้ำแกงเยอะเกินเอาน้ำแกงออกหน่อย
อ๋อน้ำแกงออก
นี่นี่นี่
จริงจริงจริงมันต้องเอาน้ำแกงออกก่อนหน่อย
นี่เป็นไงผู้รู้มึง กินน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มตามอีกคำคำใหญ่
เฮ้ยวันนี้เขาไม่ถูกกันแน่เลยว่ะ
เออ
เนื้อปลาเป็นไง
แสดงว่าโอทำอะไรไม่ถูกแสดง
อย่า กูยังมา นี่ลงดู
เนื้อปลาช่อน มันจะออกมีความหวานหน่อยๆนะค่อยเค็ม
อืม
มันจะเหนียวเหนียวเลยอ่ะเป็นเส้นๆเลยอ่ะ
ๆใช่ มันจะแบบ
อืม
แต่พรุ่งนี้ต้องกินฮ้อนๆเด้
อืมเดี๋ยวจะคาวใช่ไหม
อย่าปล่อยให้เย็นเด็ดขาด
ใช่
ต้องกินฮ้อนๆ
เฮ้ย รู้ได้ไงกินร้อนๆใช่อันนี้ปลาตก
พี่ตกมาเหรอ
เอานี้กลับไปเอาอันนี้ไว้
มา มึงยังไม่กินกันด้วยใช่ไหมเดี๋ยวกูทำมาให้ใหม่ ไปทุกคนเดี๋ยวไปหน้าบ้านดีกว่า บอกแล้วใช่ไหมให้เขาชิมหมดนะเนี่ยก็กินอะไรเนี่ย
อ่าฮะ
หมดแล้ว โอเค
เฮ้ย
สงสัยแอบความแซ่บ เฮ้ยเจอแล้วลูกค้าเจ้าใหญ่ เพราะ นี่ ปลาช่อนตกมาได้ ตกปลาในบ่อพ่อมาเนี่ย <laughs> หยอกหยอกตกในน้ำมาลองชิม
ฝีมือยังไง
โอ้โทษโทษโทษเอามาเอามามามา
ฮะ
ได้มา
ได้เยอะอยู่พ่อ
ได้มาโลละแปดสิบอ่ะ อันนี้ปลานาปลานาแท้
เออ
โดนไปแล้ว
ปลานาที่ปลาตา ตัวมันใหญ่จัดเนื้อมันสุกหมดหรอวะนะ เนื้อมันขาวอ่ะ เห็นแล้ว
เป็นไงครับ
น้ำจิ้มยังไงน้ำจิ้มยังไง
ไม่เอาแล้วแซ่บแล้วเอออร่อย
เออใบมะขามอ่อน
เออ
ไม่ต้องกินน้ำจิ้มเลยนะ
ไม่ต้องเฮ้ยเนื้อโอ้โหสุดยอดเลย
อืม
เนื้อปลานาไง
เอ็งไปล่อมาเหรอ
ใช่ไปไปตกมา
เนอะ เนอะเฮ้ยแต่อร่อยจริงว่ะ
ช่วงนี้น้ำนามันท่วมปลานามันเยอะที่สุพรรณอ่ะ
เนอะ
แจ๋วเลยเนื้อมันดีนะ
อร่อยเออเนื้อดีว่ะ
เพราะเนื้อที่เราซื้อตามตลาดเนื้อมันจะเหลวๆ
เดี๋ยวไป
อันนี้เนื้อมันแน่น
ไปปรุงแล้วให้เข้าหน่อยนะถ้าอย่างนี้ลาบมันก็ไม่เข้า
ๆอ๋อ
เดี๋ยวให้มันแทรกไปอร่อย
อ๋อต้องมันจัดกว่านี้
อืมอร่อยมากเลย
เฮ้ย
เหนียวหนึบเลย
บอกแล้วปลานามทำอะไรกินก็อร่อย จริง เนี่ยทอดแสนปลาก็อร่อยแล้ว
อ่าฮะไปงั้นเดี๋ยวรอให้น้องชิมอีกที
เฮ้ยเสียงดังว่ะไป
ไป
แอบชิมเหรอ
แอบชิมแอบ
อือหือไปไง
อื้อหือแซ่บอ่ะ
ใบ ใบมะขามมันเปรี้ยว
กับกับแก้มกับแก้ม
โอ้โห เดี๋ยวรอเมียเผลอกันไปซื้อเบียร์กันดีกว่า
อืม
เป็นไง
เด็ดอร่อย
เฮ้ยดีนะ
เปรี้ยวมันเปรี้ยวแล้วก็เค็ม
พี่ว่าติดอีกอย่างนะ
เปรี้ยวมะนาวหรือเปรี้ยวมะขามอ่ะ
ทั้งมะขามทั้งมะนาวเลย
สองอย่างเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้ว่าจะแตกเพราะมะขามหรือมะนาวเลย
อือหือ
<laughs> มะขามอ่อนมันมันมันอร่อยนะเวลามันต้มอ่ะอืม
มันหอมอ่ะ
เนี่ย เบียร์เย็นๆนะแล้วเปลี่ยนพริกเนี่ยเป็นพริกแห้งนะโอ้โหมันจะหอมแบบ
เด็ดมาก
มันจะเป็นสไตล์ไง
อันนี้ทั้งตัวเลยปะ
ทั้งตัว
อันนี้ปลาหาเองปะ
รุ่นนี้ไม่เว้นชิ้น ปลาตกเองกับมือ
โอ้โห
ไง
ใช้ได้
ใบมะขามก็เก็บเองกับมือต้นบ้านเรานี่แหละ
อือหือ อร่อย
ไปรับของเป็นไงบอกแล้วอร่อย
เด็ดมาก
วางไว้เดี๋ยวก็หมด วางไว้เงี้ยเดี๋ยวก็หมด
อืม
บ้านเรากับข้าวอ่ะเดี๋ยวไปดูกองหลังดีกว่าว่าทำอะไรกิน
ไอ้
เป็นไง
เฮ้ยใช้แป้งตัวเดียวใช้แป้งตัวเดียวที่ยิงเข้าหน้าพี่เมื่อกี้รีเจนซี่
ไปซื้อมา เย็นๆ
ดีเจนซี่อยู่ไหน
นี่เผื่อรสชาติไม่ได้บังเอา
เออ อันนี้ปลาสุพรรณมะเนี่ย
ปลาตกเองกับมือครับโลละแปดสิบบาท
เออซื้อตลาดอ้อมใหญ่ ซื้อตลาดเก้าใหญ่
อือหือเฮ้ยอร่อยว่ะ
อ้อมใหญ่โลเก้าสิบอุ้ยเนื้อเป็นไง
เป็นปั้นเป็นปั้นเลย
เนื้อเป็นไก่เลยอะ
อืม
อืม
นี่ครัว Hwanjeab ใช่ไหม
โอ้โหเนื้อดีว่ะ
วันนี้ครัวครัวคุณชู
เฮ้ยเนื้อดีว่ะ เฮ้ยมันเนื้อมันดีจังอ่ะ
ต้องปลานา
เนื้อดีปลามันสด
เด้งดึงๆเลยว่ะ
อืมครับไฟเลี้ยวไปฮะไฟเลี้ยว
ปลานา ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วบดไปข้างแล้ว
<laughs> ท้ายซอยเขาเล่นไฟเลี้ยวไปหมดแล้วพุงเฮ้ยมีพุงสองพุงนะ
อืม
เว้นไว้ก่อน
เฮ้ยพุงไปไหนวะมีพุงอยู่สองอัน
พี่สำราญกินไปแล้วพุงหนึ่ง
ไม่ทันแล้วปรุงอ่ะ
เหรอ
ใช่
เห็นมันมาอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้
อร่อยเนาะ
อืม โอ้นี่
แซ่บตัวนี้ต้องมีเกือบโล
โอ้
มามัน
โลกว่า
โลก
โลกว่า
นี่
อันเนื้อระดับนี้ต้องโลกว่าแล้วมันเป็นปั้นแล้ว
เฮ้ยแต่ผมเคยตกได้นะปลาหน้าร้อนอะหัวอย่างนี้เลยแต่ตัวรีบมาเลย
ตัวเป็นดาบ
เดฟอ่ะ
เหี้ย ตัวรีบมาเป็นดาบเลย
ปลาจำศีล
ตัวเดฟ เฮ้ยยิ้มตักให้โบหน่อยสิมันเหมือนมันตักไม่ถนัดเลย
อืม เข้ามาเยี่ยมน้องสาวน้องสาวไปทำมีท่าไหนมาเนี่ย
รถมันแรงไปหน่อย
เอ้าเนี่ย
โอ้โหเป็นไง
เนี่ย
ตัวใหญ่เกินนะต้องเผาเกลือ
โอ้ยเผาเกลือเปลือง
เกลือเปลือง
ตักสามสี่คำหมดแล้วไง
เปลืองเกลือ
ไม่ใช่มันกินเร็ว
นี่ดูดูใต้ท้องนี่
อืม
ต้องป่น ป่นไปกินได้นานหน่อย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ต้องต้มให้โค้งเนาะ
ถ่ายเสร็จก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้
ไม่
เก็บไว้ก่อน
ก่อน
หมดแล้วมีแค่นี้มีตัวเดียว
เก็บไว้ก่อน
หรอ
เออ
ต้มโค้งก็น่าจะอร่อยนะ
ไป เออย่าง
อร่อยอร่อยย่างให้หอมหอม
นี่เอา นี่เนี่ย โหนี่พื้นท้องเนี่ย นี่อะไร
ว้าวเฮ้ยโอ้โหต้องซีฟู้ดด้วย
แบบ เฮ้ยไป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 หามาอีกไป
ปิดกล้องปิดกล้องเลย
ไปตกปลาดีกว่า
อืม
โอเคไป
อือหือ
ไม่ได้เอาเบรกมา
ฝากด้วยครับ อี พี นี้ฝากกดไลค์
ซีฟู้ดแคมเบอรี่
กดแชร์กด subscribe ด้วยครับไปเจอ อี พี หน้าว่าเราจะไปทำอะไรกินกันต่อแต่ อี พี นี้อร่อยมากว่ะ เกิน
จิ้มมันเนี้ยได้ใจเลย
ปลาแท้มดีเนาะ
อืม
ใช่จ้ะ
ไปจ้ะบ๊ายบาย
อืม
รอบหน้า
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวไปหาโคง